ครับท่านผู้ชมครับกลับมาสู่ช่วงที่ สาม ของรายการครบเครื่องเรื่องสุขภาพนะครับวันนี้เราก็คุยกันเรื่องเกี่ยวกับออฟฟิศซินโดรมนะครับคุณมดแล้วก็คุณฮอนนะครับวัน
ค่ะ
ครับ
นี้ก็พร้อมแล้วที่จะมาแนะนำท่านผู้ชมครับว่าการออกกำลังกายระหว่างที่อยู่ที่ออฟฟิศเนี่ยมีท่าอะไรบ้างที่สามารถจะดูแลตัวเองให้ปลอดภัยจากโรคนี้ได้นะครับ
พร้อมมาก
ครับ
เชิญคุณแฮกแล้วก็น้องมดเลยครับโอ้โหวันนี้พร้อมจริงๆ
ทำได้ง่ายๆเลยใช่ไหมคะคืออยู่
ใช่ครับ
อืม
ออฟฟิศก็สามารถทำได้
ถูกต้อง
ถูกต้องครับ เพราะ
อ่า
ครับ
ว่า เพราะว่าท่าที่เราเลือกมาเนี่ยมันเป็นท่าที่
ครับ
เอ่อ สำหรับคนที่นั่งทำงานเยอะๆอยู่แล้วนะครับนะ
อืม
ครับ
จะเป็นท่าทำง่ายๆ ระหว่างเราทำงานสักพักหนึ่งเราเริ่มรู้สึกว่าเราปวดเมื่อยนะครับ
ค่ะ
หรือเริ่มรู้สึกโอ๊ยไม่ไหวแล้วเริ่มชาเริ่มอะไร เราก็ออกกำลังกายพวกนี้นะครับนะจะได้ช่วยในเรื่องของการขยับกล้ามเนื้อนะครับ
อืม
ให้มันค้างอยู่นิ่งๆนาน
อืมใช้สถานที่ที่โต๊ะทำงาน
ค่ะ อ่
ๆถูกต้องครับ
นั่นแหละไม่ได้ที่ไม่ได้ที่
า
ใช่
อะไรมากมายเลย
ใช่ครับแค่
ได้เลย
นะครับ
ตรงนั้น
ขออนุญาตสาธิต
งั้นเริ่มกันเลยครับครับผม
ได้เลยครับ อ่ะเดี๋ยวเชิญ
เดี๋ยวมดจะแบบว่าสมมุติว่ามดเป็นคนที่นั่งทำงานอยู่ที่ออฟฟิศอยู่
มีท่าไหนบ้างอ้าว นั่งทำงานอยู่ครับ
ใช่ครับ
นานๆนะคะ
ผมอ้าวนั่งเลย
โอเคนะครับ
โอเค
เอ่อ ท่าที่หนึ่งนะครับที่เราจะทำนะครับ
ครับ
ก็คือจะเป็นการยืดของตัวกล้ามเนื้อบริเวณคอ
เป็น
ค่ะ
นะฮะ
ท่ายืดกล้ามเนื้อบริเวณคอโอ้เพราะต้องก้มเยอะ
ใช่ฮะ ใช่ครับนะครับ ถูกต้องครับ เพราะฉะนั้น
ครับ
เอ่อ เวลาทำนะครับ ให้เริ่มต้นนะครับ เราจะยืดทางด้านขวากันก่อนทุกครั้งนะครับนะ
ครับ
ค่ะ
เราก้มมอง คุณมดก้มมองที่สะโพกด้านซ้าย
ค่ะ
ครับ
นะครับ เสร็จแล้วเอามือข้างซ้ายนะครับ อ่า ดึงสะโพกเราเข้าหา ให้ดึง ขอโทษนะครับ ดึงศีรษะเข้าหา
ดึงศีรษะ
ใช่ครับ เข้าหาไปที่สะโพกนะครับ อย่างนี้นะครับเสร็จแล้วเราค้างเอาไว้นะครับนับ
อืมครับ ครับ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่า แล้วปล่อยนะครับ ค่อยๆกลับมา
ประมาณสิบวินาที
ใช่ประมาณ สิบ วินาทีนะครับก็เพียงพอนะครับแต่เราจะทำสองฝั่งนะครับ
ครับ ครับ
อ่าฝั่ง
ค่ะ
อืม
ฝั่งซ้าย เรายืดฝั่งซ้ายนะครับ ก็มองสะโพกข้างขวา
ครับ อืม
นะครับเอามือข้างขวายกนะครับ
ครับ ครับผม
อ่าแล้วกดลงไปนะครับ ค้างเอาไว้
ต้องออกแรงกดใช่ไหมครับให้มีอาการตึง
ใช่ครับ ใช่ค้าง
ครับ
นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าหก
อืมครับ
เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่า กลับมานะครับนะ
ครับผม อ
อืม
โดยพวกนี้เนี่ยให้เราทำก็คือว่าทำซ้ำๆได้เลยนะครับ
ืม ครับ
ค่ะ
เวลาเราทำนะ เวลาเราออกกำลังกายทุกอย่างนะครับ ก็คือว่า
ครับ
เอ่อ ระหว่างทำต้องไม่มีอาการเจ็บที่เรารู้สึกโอ้โหเจ็บจนไม่ไหว อันนั้นไม่ถูกต้องแล้ว
อืม
อันนั้นแสดงว่าท่ามันผิด
ต้องทำสักกี่ครั้งครับในช่วงเวลาหนึ่ง
แต่แต่ ครับ
อ่า
ทำซ้ายกับขวาเนี่ยอย่างละสิบวิพอไหมครับ
ไม่พอครับ อาจจะต้องทำบ่อยกว่านั้นใช่
อ๋อไม่พอ อ
อ๋อสองหรือสามเซต
ืม
ใช่ ประมาณนั้น
แต่เมื่อกี้มันรู้สึกตึงๆนะคุณหมอโอเคใช่ไหมคือมันไม่ได้เจ็บแต่แค่
ใช่ อันนั้นอันนั้นคือถูกต้องใช่
ครับ
ตึง
เพราะว่าด้วยความที่เราออกกำลังกายแบบนี้คือการออกกำลังกายกลุ่มและฝั่งการยืด
ครับ
ๆค่ะ
เวลาเรายืดเราต้องรู้สึกตึงแน่นอน
ครับ
ค่ะ
แต่ไม่ใช่ตึงจนรู้สึกโอ้โหมันจะขาดแล้วนั้นไม่ถูกต้องนะ
อืม
อ๋
ครับ
เหรอกำลัง
โอเค
อ
สงสัยพอดีทีเดียวว่าจะต้องออกแรงที่ออกตรงกดตรงศีรษะเยอะแค่ไหน
ครับ เอ่ออันอันนี้เราต้องปรับเอง
ครับมากน้อยแค่ไหนครับ
ก็คือปรับไปในลักษณะที่ว่าเรารู้สึกตึงจริง
ครับ
แต่ว่าตึงในลักษณะตึงเราพอไหว
ค่ะ
นะครับอ่า
ครับ
คุณหมอคะถ้าเกิดมันรู้สึกว่าตึงจนเรารู้สึกว่าเราปวดหัวเนี่ยถูก
ประมาณนั้น
อืม
ต้องไหมคะ
อันนั้นอาจจะไม่ถูก อันนั้นอาจจะหนักเกินไป ก็คือเราปล่อยหน่อย
เออ
อ่า นั้นเราผ่อนแรงหน่อย
ครับ
ค่ะ
แล้ว อ่า
ครับแต่
นะครับ
ค่ะ
เบาเกินไปไม่ตึงก็ไม่ดีแ
ไม่ตึงไม่ดี
ไม่ดี
ปลว่าไม่ได้อะไร
ถูกต้องใช่ใช่
ค่ะ
นะครับอ่า
นะครับโอเค อันนี้คือท่าที่หนึ่ง
ท่าที่หนึ่งแล้วนะครับ
ค่ะ
ใช่ครับ
ง่ายมากครับผม
ท่าที่สองนะครับ ก็จะเป็นกลุ่มกล้ามเนื้อทางด้านข้างลำคอเราเหมือนกันนะครับแล้วก็ตรงบ่าใใช่ครับวิธีการก็คือว่าเราทำที่ด้านขวาก่อนเหมือนเดิมนะครับ
กล้ามเนื้อด้านข้าง ครับ
ค่ะ
นะครับวิธีการคือให้คุณมดค่อยๆเอียงคอเราลงมานะครับเสร็จแล้วเอามือนะครับดึงอันนี้ดึงไปทางด้านข้างนะครับดึง
ครับ
อืม
ไปทางด้านข้างครับแล้วก็ค้างไว้นับหนึ่ง
ครับ
สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบแล้วปล่อยมือนะครับกลับมา
ค่ะ
อืม
ช้าๆเอียงนะครับมาทางด้านนี้นะครับแล้วเอามือนะครับดึงออกไปด้านข้างปุ๊บค้างไว้หนึ่ง
ครับผม ครับ
สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบนะครับโอเคนะครับ
ครับ อืม
ตึงนะเนี่ย
ตึง
ท่าที่สอง ท่าที่สอง อันนี้นี่คือแตกต่างจากท่าที่หนึ่งยังไงครับ
ค่ะ
สิ่งที่ได้
เออกล้ามเนื้อมันคนละมัดกันนะครับนะกล้ามท่าที่สองจะได้ทางด้านนี้เป็นหลักด้าน
คนละมัดกัน ครับ
มันมันตึงคนละเส้นเลยนะพี่ตั้ม
ตรงบ่า ใช่
เหรอ รู้สึกได้เลยใช่ไหมฮะ
เออ รู้สึกได้เลยค่ะว่ามันตึงคนละเขาเรียกว่าคนละบริเวณกัน
อืมครับ
ครับ
คุณหมอคะถ้าเกิดเราเอียงไปแล้วเราไม่รู้สึกตึงเลยเนี่ยผิดปกติไหมคะ
อืม
ไม่ผิดปกติหรอกครับบางคนความยืดหยุ่นดีคือเราไปจนสุดแล้วมันไม่ตึงก็คือไม่ตึงอะนะ
อ๋อโอเค
เหรอฮะ
ครับอ่า
โอเคโอเค
อ๋อมีอย่างนั้นด้วยเหรอครับ
ใช่ แต่น้อย
คือไม่ไม่ต้องไปพยายามบีบบังคับกดมันใช่ไหม
อืม
ใช่ใช่
คะอ๋อโอ
ครับ
นะครับโอเคนะครับ
เคค่ะ
โอเคครับ ผ่านไปสองท่าแล้วครับท่านผู้ชมครับ คราวนี้มาท่าที่สามบ้างครับ คุณฮอนครับ
ค่ะ
เป็นท่าอะไรต่อไปครับ
ท่าที่สามเนี่ยนะครับด้วยความที่ว่าเวลาที่เรานั่งทำงานคอมพิวเตอร์นะครับ
ครับ
ค่ะ
นะตัวเราเนี่ยโครงสร้างเราจะมักจะไหลห่อไปข้างหน้า
อ๋อ
อืม
ใช่
นึกออกเลย
นะใช่แล้ว
ค่ะ
เผลอ
ถูกต้องเผลอไหลห่อพวกนี้นะครับทำให้ตัวกล้ามเนื้อพวกนี้มันเกร็งไปหมด
ครับ ครับ
ค่ะ
อืม
นะวิธีการคือเดี๋ยวจะมาผ่อนคลายตรงนี้กันนะครับเเริ่มต้นนะครับให้คุณมดนะครับยกไหล่เราขึ้นแขนวางข้างลำตัวธรรมดานะครับโอเค
ครับ ครับเหมือนนั่งปกติ
ยกไงคะ
อ่าใช่แล้วอ่าเหมือนเรายักไหล่เราขึ้นนี้อืมขึ้นเสร็จแล้วให้เราหมุนมาทางด้านข้างหลังนะครับแล้วทิ้งลงอ่า
โอเคนั่งปกตินะครับ อืม ครับ
นะครับแล้วขึ้นนะทีนี้ถ้าเรามองมาทางด้านข้างปุ๊บเนี่ยเราก็จะเห็นว่าหัวไหล่เราเนี่ยหมุนเป็นครึ่งวงกลมแค่นั้นเองอย่า
ครับ ครับ
อ๋อ
ให้มันไปด้านหน้าอีกนะครับ
ไม่ต้องเป็นวงกลมใช่ไหมคะคุณหมออ๋อ
ไม่ต้องเป็นวงกลมด้วยความที่กล้ามเนื้อเรามันไปด้านหน้าเยอะอยู่แล้วใช่เราเอาแค่
ครึ่งวงกลมไปข้างหลัง
อ๋อโอเคโอเคโอเค
ครึ่งวงกลมไปข้างหลังนะครับ
อ๋อครับ
โอเคเราเริ่มทำนะครับยกขึ้นแล้วแบะไปข้างหลังแล้วทิ้งลง
ครับผม ยกขึ้นนะครับ เหมือนเป็นครึ่งวงกลมท่านผู้ชมครับเป็นครึ่งวงกลมไปข้างหลัง
ใช่ ขึ้น หมุน
หมุน
ลงดีครับขึ้นอ่าหมุนแล้วก็ลงอย่างนี้นะ
โอเค
คุณหมอไหล่หนูมันดังก๊อกก๊อกคุณหมอได้ยินป่ะ
ครับทำ <laughs> ได้ยินครับ
ทำไมอ่ะ
ฮะ
นะอันนี้คือลักษณะของตัวกล้ามเนื้อที่ไม่มีความแข็งแรงนะครับนะ
อ๋
ฉัน on air เห
อ่า
อ
รอ
<laughs> ใช่ครับเอ่อกล้ามเนื้อตรงพวกนี้เนี่ยของคุณมดเนี่ยไม่ใช่กล้ามเนื้อเอ่อในเรื่องของการที่ว่าไม่ใช่กล้ามเนื้อที่ใช้ในการขยับแต่เป็นกล้ามเนื้อที่ใช้ทำให้ข้อเนี่ยมันมั่นคงอย่างเงี้ย
อืม ครับ ครับ ครับ
อืม
คือเวลาเราขยับปุ๊บเนี่ยข้อมันไม่สามารถเหมือนนิ่งๆได้มันก็แบบว่าเอ่อมันพอมันไม่นิ่งปุ๊บมันก็อาจจะมีการตกร่องออกมาแล้วก็กึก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 
ครับ แต่ไม่ได้
แล้วแล้ว
ไปเรื่อยๆ
อันตรายอะไรใช่ไหมครับ
ใช่แต่ถ้าทิ้งไว้นานๆพวกนี้คือการเสียดสีของตัวผิวข้อ
อ๋อครับ
ข้อมันจะเสียดสีกันบ่อยๆแล้วข้อมันอันนี้หนึ่งกระตุ้นให้ข้อมันสึกไวอยู่แล้ว
อ่ะแล้วทำไงหายคะ
นะครับ
อืม
คุณหมอ
เดี๋ยวก็ต้องบริหารท่าที่เป็นในลักษณะของการเสริมความแข็งแรงตรงนี้ความมั่นคง
แล้วไอ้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 หมุนท่านี้ได้ไหมคะ
หมุนได้ทำได้ครับทำได้ทำได้
หมุนได้นะ ครับจริงๆต้องทำกี่ครั้งครับ เดี๋ยวทำต่อให้ครบครับ
จริงๆถ้าเออท่านี้เนี่ยทำประมาณสักสิบห้าครั้ง
สิบห้าครั้ง
ใช่ครับนะครับทำถึงสิบห้าครั้ง
เอาละทำให้ครบก่อนดีกว่าครับ
<laughs> อ่ะขึ้นต่อนะครับ
คุณหมอว่าหนู
ครับ
แล้วหมุน
เมื่อยไหม
ครับ
นี่ <laughs> ขึ้น
อื ม
เนี่ยครับเนี่ยเอ่อเวลาที่คุณมดรู้สึกเมื่อยนี่คือเรื่องปกติซึ่งทุกคนก็มักจะเป็นกันด้วยความที่กล้ามเนื้อมุมนี้เราไม่ค่อยได้ใช้งานมันนะครับอย่างที่อธิบายบางทีเนี่ยเราใช้กันแต่ด้านหน้ากล้ามเนื้อกลุ่มทางด้านหลังเนี่ยเราไม่ค่อยขยับ
โอเคฮะ ครับ ครับ
นะครับนะ
คุณหมอทำไมมันดังทุกครั้งเลยอะ
อ่าเดี๋ยวพอเราขยับไปสักพักหนึ่งครับคุณหมอแล้วเดี๋ยวมันจะเริ่มค่อยๆนิ่งลงนะมันจะก็ไม่ค่อยเอ่อเสียงมันจะไม่ค่อยดังละนะครับ
ครับ ตอนนี้รู้สึกไงคุณมด
อ่า
ก็เพลินดี
เบาไหม หรือว่ารู้สึกกระดูกคอกำลังจะ
เหงื่อออก
ไม่เบาฉันกำลังกังวล
ไม่เบากำลังกังวลอยู่
อ่าอย่าเพิ่งกังวลนะไม่มีอะไรครับนะเป็น
ครับ
คุณหมอคะมันต้องมีอะไรไม่งั้นหลังหนูมันจะดังเสียงก๊อกก๊อกได้ไง
ภาวะ <laughs> มันเป็นแล้ว
อ้าวดังน้อยลงหรือยังครับ ดังน้อยลงไหม
อ่า
เออบางบางครั้งมัน
นะใช่
น้อยลงละอ้าว
ไม่ดังเออ
ใช่ครับมันไม่ได้เป็นทุกครั้งนะครับมันไม่ได้เป็นทุกครั้งโอเค
ละเริ่มดีขึ้นละ ครับ อ๋อ
อ่าอันนี้คือท่าต่อไป
นึกสภาพออกเลยว่าเนี่ยมันเป็นการเรียกว่าอะไร เหมือนกับฝืนอะร่างกายที่เราเคยชินในการทำงาน
อืม
แล้วห่อไหล่นึกออกไหม
ค่ะ
ใช่ครับอืม
ครับ ขนาดมดเนี่ยนะเขาก็แบบทำงานแล้วก็ออกกำลังกายนะกลายเป็นกล้ามเนื้อส่วนนี้อาจจะแสดงออกไม่แข็งแรง
ครับ ใช่บางทีอย่างที่บอกเราออกกำลังกายเราไปออกเป็นบาง
ครับ
บางส่วนเนาะ
ส่วนเออซึ่งซึ่งเรา
ครับ
อืม
ไม่ได้ใช้งานมันอยู่แล้วเนาะโอเค
โอเคครับ
จริงคุณหมอ
นะครับ
อย่างนี้ทำกี่เซตครับ เหมือนเดิม
อ่าอันนี้เหมือนเดิมก็คือทำประมาณสักวันหนึ่งเนี่ยจริงๆเรานั่งทำงานนะถ้าดีที่สุดคือประมาณสักสองชั่วโมงเราต้อง
อ
ทำได้บ่อยๆเลืย
ทำท่าพวกนี้ ใช่นะครับเพราะว่ามันเหมือนกับเรานั่งแล้วมันเกร็งแล้วร่างกายเกร็งแล้วเราก็ต้องพยายามยืดมันปรับมันใหม่นะครับ
ม
ครับ
ค่ะ
โอเค
เหมือนเปลี่ยนอิริยาบถอะไรอย่างนี้
เอาละ
ถูกต้อง
เนาะ
อืม
คล้ายๆประมาณ
เออค่ะ
นะประมาณอย่างนั้น
นั้นใช่ โอเค
สาม นะครับท่าไปแล้วนะครับ
อ่าต่อ ใช่ครับ
ท่าที่สี่ครับ มีอะไรอีกครับ
ท่าที่สี่ครับโอเคท่าที่สี่ก็จะเป็นกลุ่มที่ว่าเราแก้ปัญหาในเรื่องของการที่ไหล่เราห่อไปข้างหน้าเหมือนกัน
นั่งอยู่บนเก้าอี้อย่างเดียว ครับ
นะครับ
อืม
วิธีการก็คือคุณมดยกแขนขึ้นอย่างนี้นะครับนี้เวลาที่เราดูนะครับเราคือเราจะยกขึ้นเฉียงขึ้นนิดหนึ่งอย่าง
อืม
ค่ะ
นี้นะครับแล้วเอามาทางด้านหลัง
ครับ
อย่างนี้นะบางคนมาถึงแค่นี้แล้วก็ตึงแล้ว นะครับถ้าเราตึงนะครับมันจะตึงตรงช่วงท้องแขนตรงนี้ถ้าเราตึงนะครับก็คือแค่นี้นะครับแล้วก็ทำแค่อย่างนี้
ครับ อืม ครับ
ไปข้างหน้าข้างหลังเบาๆนะครับไม่ต้อง
อ
ครับ
ฝืนเยอะถึงแค่จุดที่ตึงแล้วก็พอจะไม่ค้างนะครับท่านี้
ื ม
ครับ
นะครับไป นี้นะทีนี้ บางคนแรกๆตึงพอหลังๆทำไปปุ๊บไม่ตึงไม่ตึงเราเพิ่มความยากด้วยการที่ว่าพอเรามาข้างหลังปุ๊บ
ครับ
ค่อยๆกระดกข้อมือขึ้น และลง
อืมครับ
นะครับอันนี้ส่วนใหญ่จะตึงกันเกือบทุกคนนะขึ้น แล้วก็ลง
ตึงไปถึงสะบักเลยคุณหมอ
ใช่ขึ้น
โอ้โฮครับ
และลงช้าๆอย่างเงี้ยครับขึ้น
ครับ
ลงนะครับอ่าขึ้น
ครับ
ลงนะครับ
ต้องทำหลายครั้งไหมคะ
กี่ครั้งครับ
ประมาณสักสิบครั้งครับท่านี้ใช่ครับสิบครั้งก็เพียงพอแล้วครับ
สิบครั้ง ในส่วนของการโยกมือด้วยนะตอนช่วงแรก
อ่า
เพราะท่านี้เหมือนมีสองสเต็ปนะครับ
ใช่ เอ่อไม่ครับก็คือขึ้นอยู่กับว่าอย่างที่บอกว่าคือถ้าเราทำแล้วขั้นตอนแรกแล้วตึงก็เอาแค่นั้นแล้วเราก็จะทำแค่
อื
อ๋อ
โยกแค่นั้นพอ
ครับ
มมีสอง option ให้เลือก
แต่ถ้า ใช่แต่ถ้าเกิดว่าไม่ตึงอันนี้จะยากกว่าใช่
ครับ เริ่มไม่ตึงแล้วทำต่อให้ครบอืม
นะครับโอเคครับ
หนูเหมือนนั่งรำเหมือนกันนะคุณหมอ
เป็นยังไงบ้างครับ
ใช่
รู้สึกอ่อนช้อยขึ้นมากเลย โล่งไหม เจ็บไหม
รู้สึกวัน
เจ็บไหม
รู้สึกวันนี้กลับบ้านจะนอนหลับสนิท
เจ็บไหม ไม่เจ็บใช่ไหมอ่าโอเค
ไม่เจ็บค่ะไม่เจ็บ
งั้นอีกข้างหนึ่ง
โอเคลองดูอีกข้างหนึ่งนะครับคุณมดนะโอเค
อีกข้างหนึ่งลองอีกข้างหนึ่ง ครับผม
อ่ายกนะครับอ่ายกและเฉียงขึ้นอย่างนี้นะครับแล้วมาทางด้านหลัง
คุณหมอ คุณหมอคะข้างซ้ายข้างขวาของคนเราไม่จำเป็นต้องเท่ากันถูกไหม
ถูกต้องครับถูกต้อง
อืม
อ๋อ
นะครับขึ้นอยู่ความตึงของกล้ามเนื้อนะแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับแล้วก็สองฝั่งก็ไม่จำเป็นต้องเท่ากัน
ครับ ครับ
เนี่ย
นะครับ
อืม
ข้างซ้ายหนูตึงกว่า
ใช่
อืม
นะครับดูมุมนะครับเราดูมุมอย่างเมื่อกี้เนี่ยคุณมดพอเขายกข้างขวาเขาจะสามารถมาข้างหลังได้เยอะกว่าแ
ค่ะ
ครับ
ต่อย่างเงี้ยมันไปไม่ได้ถ้าไปไม่ได้เราก็ทำแค่นี้นะครับเนี้ย
ครับ
อ๋อ
แล้วเอาแค่นี้ก่อนนะครับอ่ะโอเคนะสิบครั้งหนึ่ง
ครับ
คุณหมอคะการตึงกว่าหรือตึงน้อยกว่าหรือมากกว่ามันขึ้นอยู่กับอะไรคะ
สอง ขึ้นอยู่กับลักษณะของกล้ามเนื้อครับว่าคือกล้ามเนื้อมีความผิดปกติเยอะกว่า
ครับ
มันก็จะตึงเยอะกว่า
คุณหมอหนูผิดปกติเหรอคะ
ใช่ครับ
ฮะ
<laughs> คือโดยปกติเวลาเราเรายกอย่างเงี้ยมันก็ต้องมาได้ง่ครับ
พี่ตั้ม
แปลว่าแขนข้างนี้มีเรียกว่าอะไรมีสมรรถภาพของกล้ามเนื้อน้อยกว่าข้างขวา
นะ ใช่ เอ่อ ถูกต้องความยืดหยุ่นดีกว่าครับง่ายๆนะครับความยืดหยุ่นมันน้อยนะของกล้ามเนื้อมัดนี้นะครับ
ครับความยืดหยุ่น ครับ แล้วปกติเนี่ยคนเราต้องเอียงไปข้างหลังได้สักกี่องศาครับ
อ่า เออจริงๆแล้วเนี่ยคือเอ่อตัวถ้าวัดเป็นองศาเลยเนี่ยอาจจะยากมันนั้นไม่ต้องไม่ต้องเป็นองศาก็ได้ครับเพียงแต่ว่าเวลาเราขึ้นปุ๊บเราต้องสามารถมาได้ด้านหลังได้ประมาณขนาดนี้
ครับ ออกไปด้านหลังได้ประมาณหนึ่ง
ใช่คือมันต้องสามารถมูฟมาได้แต่อย่างเมื่อกี้ตอนที่คุณมดเริ่มต้นเนี่ยมันจะมาได้เท่านี้แล้ว
ครับผม
แต่พอทำไปเรื่อยๆมันก็มาได้เออ
มันไม่ไป เนี่ยนะครับแล้วพออย่างเงี้ยนี่คือไปได้ง่ายๆอย่างเงี้ยครับเนาะนะทีนี้พอเราทำปุ๊บคุณมดยกใหม่นะครับแล้วก็มาอย่างนี้แล้วเราก็เพิ่มความยากด้วยการกระดกขึ้นอ่าหนึ่ง
อื ม ครับ กระดกขึ้นได้
สองใช่ครับ
ครับ
สาม
อ
ครับ
อ่า
ืม
สี่ดีครับ ห้า
โหลองทำยังตึงเลยนะเนี่ย
หกอืม <laughs>
อืม
เอ้ยพี่ตั้มถ้าเกิดคนที่แบบทำงานออฟฟิศจะทราบเลยว่ามันตึงจริง
เจ็ด แปด เก้า
จะรู้สึกเลยว่าเราอ่อนแอตรงไหน
สิบอ่าครับ
คือเรารู้เลยว่า
ใช่
ครับ
เอาจริงๆเรารู้เลยว่ามันตึงเพราะเรานั่งท่าไหนอะ
อืม
อืม
เหมือนเราเกรงท่าเนี้ยมันตรงเนี้ยมันมันมันตึงหมดเลยค่ะคุณผู้ชมคะ
ครับ
ใช่
เออเราจะรู้เลยนะ
ใช่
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 โอ้
เอาละครับไปเท่าไหร่ละไปสามแล้วนะ
นะครับ นะ สี่แล้วครับ
สี่ท่าแล้ว
สี่แล้วโอดสี่แล้วโอเคครับ
สี่แล้วครับโอเคนะครับสี่ นะ
ค่ะ
ท่าต่อไปครับ
ท่าต่อไปนะครับท่าต่อไปก็จะเป็นการยืดตรงบริเวณสะบักนะครับกล้ามเนื้อตรงบริเวณสะบักนะ
ลำดับต่อเนื่อง ครับ
ค่ะ
ครับวิธีการก็คือว่าคุณมดเอาขอแขนข้างขวาก่อนนะครับนะเอ่อยกขึ้นนะครับแล้วก็ดันมาให้ชิดลำตัวนะครับเสร็จแล้วเอามือข้างซ้ายดันตรงข้อศอกให้แนบเข้ามาอีก
อืมครับ
ใช่ครับแล้วค้างเอาไว้
ครับผม
นะครับค้างเอาไว้เนาะ
นับเท่าไหร่คะคุณหมอ
นับประมาณสักสิบห้านะครับนะนับหนึ่ง
ครับ
เหมือนอุลตร้าแมนเหมือนกันนะ
สอง สามสี่
สี่
ห้า
หก
หกเจ็ด แปด เก้า สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า
สิบห้า
แล้วเราเปลี่ยนข้างนะครับแขนซ้ายนะครับแล้วดันดันให้สุดนะครับ
ครับ เท่ากัน แขนต้องตรงไหมฮะ
แขนแขนตรงก่อนแล้วก็เอานี้มาไว้ตรงข้อศอกใช่แล้ว
แขนด้านซ้ายเนี่ยต้องตรงไหมฮะ
นี่พี่ตั้ม
ดันเข้ามา
อ๋อต้องตรง
อืมนะครับดันเข้ามานะครับนับ
เห็นไหม แอบแอบ
เนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้า
ครับ
หกเจ็ด แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าครับ
อืม สิบห้า โอเค
โอเค
พี่ตั้ม
ท่านี้ได้อะไรครับท่านี้ได้ตรงส่วนไหน
ได้ตรงนี้ครับตรงบริเวณสะบักนะทั้ง
ตอนปล่อย
อ๋อเขาเรียก
สองข้าง
ค่ะ
สะบักเลย
ตอนปล่อยค่ะคุณผู้ชมคะมันมีเลือดวิ่งค่ะ
ครับผม อืม
นะครับอย่างที่บอกว่าคือของคุณมดอย่างเงี้ยเวลาเราเทสนะครับเราก็จะดูว่าสองข้างเนี่ยเราจะรู้สึกแล้วครับว่ามันไม่เท่ากันอยู่แล้วอ่าเราก็จะ
ครับ ครับ ครับ
ใช่
รู้สึกอย่างเงี้ยข้างซ้ายเขาจะรู้สึกเยอะด้วยความที่พอเรายืดไปปุ๊บพอปล่อยปุ๊บการไหลเวียนมันก็ดีขึ้น
อ
อื
นะครับด้วยการที่อา
ื
ม
การมันเยอะกว่านะครับ
ม
ดังนั้นการทำบ่อยๆก็จะรู้สึกโอเคกล้ามเนื้อได้ได้ใช้ทำงานประสิทธิภาพเลือด
ถูกต้องใช่ครับ
เออ
ลมไหลไหลเวียนดี
อืม
แต่
ขึ้น
ใช่ครับ
พอทำแล้วอย่างที่คุณหมอว่าจริงๆค่ะพี่ตั้มคะเรารู้เลยว่าร่างกายเราซีกขวากับซีกซ้ายเนี่ยซีกไหนมีปัญหา
ครับ
อืม
อืม
คือตอนนี้รู้เลยว่าซีกซ้ายมีปัญหา
ครับ
อืม
ปกติไม่รู้
อืม <laughs>
ครับอ่าแล้วพอพอรู้สึกว่าซีกซ้ายมีปัญหาแล้วเมื่อกี้เป็นซีกซ้ายทั้งหมดไหมทุกท่านี่มีอาการคล้ายกันไหมครับ
คือมีความรู้สึกว่าไหล่ซีกซ้ายมีปัญหาแน่ๆ
อืม
อืม
ใช่ไหมคุณหมอ
ครับ
ใช่ใช่แล้วเวลาเราทำเนี่ยเรารู้สึกว่าความตึงเนี่ยมันจะต่างกันใช่
อย่างนี้วิเคราะห์ได้ไหมครับว่าเกิดจากการสะพายกระเป๋าหรือเปล่าหรือว่าอะไรข้างซ้ายหรือว่า
เออเป็นไปได้เนื่องจากว่าเวลาต้องบอกอย่างตรงนะว่าผู้หญิงนะครับจริงๆอยากให้ไปลองเช็คดูบางทีนะเราสะพายอ่ะคือเอากระเป๋าไปชั่งเนี่ยบางทีหนักกว่าของ
ครับ ครับ ครับ
หนัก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 
ที่ผู้ชายถืออีกนะครับ
อ๋อครับ
สิบโลอ่ะ
ครับ
<laughs> นะครับเพราะฉะนั้นบางอย่างพอเราวันกลับบ้านไปเอาไปเทออกมาดูเอ้ยนี่ไม่เห็นใช้เลย
เออ
ใช่
เป็นเดือนแล้วอะไรเงี้ยก็เอาออกนะครับบางอย่าง
คุณหมอคะเครื่องสำอางต้องเอาไปเดี๋ยวเอาออกไม่ได้จริง
เงินเยอะ
อ๋อ
เงินเยอะเครื่องสำอางไฟฉายกุญแจรถ
ใช่ครับ
ๆท่าที่หก
โอ้
โอเคท่าต่อไป
มีอีกไหมครับผมท่าต่อไปครับ
นะครับ
ค่ะ
ท่าต่อไปนะครับตรงนี้จะเป็นกลุ่มบริเวณข้อศอกนะครับนะข้อศอกวิธีการก็คือว่าให้เรายื่นมือออกมาทางด้านข้างอย่างนี้นะครับ
ค่ะ
ยื่นมือด้านข้างครับ
ตรงๆนะครับเสร็จแล้วนะครับเริ่มต้นด้วยการที่เราเอานิ้วโป้งเราลงนะครับ
ครับ
นิ้วโป้งลงกำมือ
อืม
นะครับกำมือปุ๊บหมุนอย่างนี้นะครับหมุนนิ้วโป้งเราลงไปแล้วกระดกข้อมือลงอย่างนี้ นะครับมันจะตึงๆล้าวๆพวกนี้นะครับตรงแถวๆนี้นะครับนะโอเคเราก็ค้างไว้นับหนึ่ง
ครับ
สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้านะครับโอเคแล้วปล่อยนะครับคราวนี้มาลองดูฝั่งซ้ายกันบ้างนะครับ
ครับ ฝั่งซ้ายเหมือนกัน
ฝั่งซ้ายเป็นหนักแน่เลยอ่ะฝั่งเมื่อกี้ฝั่งขวาไม่รู้สึกอะไรเลย
ยื่นมือออกมาด้านข้างนะครับเเริ่มต้นอ่ะ
กาม
กำนิ้วโป้งนะครับแล้วกำนิ้วอ่ะแล้วบิดลงนะครับแล้วก็กระดกข้อมือลงนะครับต่างกันเยอะเนาะ
กำใช่ไหมแล้วก็บิด ครับ ต้องตึงตรงไหนฮะต้องตึงส่วนนี้
<laughs> อ่ะตึงตรงช่วงนี้แล้ว
ตอนนี้ตึงทั้งแขนนะพี่พี่ไม่ต้องมาถาม
ตึงหมดเลย
ครับ
หรอก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าโอเค
ครับ สิบ ยังไม่ถึงยังไม่ถึงนิ่งๆโอ้โ
คุณหมอคะ
ครับ
หเป็นไงเป็นไงเป็นไงบ้าง
เฮ้ยพี่ตั้ม
เหมือนตึงไปถึงหูเลยเนี่ยอะ
คุณผู้ชมไปเช็ค
ครับ ครับ
คือเราไม่เคยรู้มาก่อนแต่ตอนนี้รู้เลยว่าข้างซ้ายฉันมีปัญหา
ครับ
อืมใช่ครับ
พี่ตั้มแอบทำไปด้วยยังรู้สึกตึงเลยเนี่ย
จริงๆฉันกำลังจะ
อ่า
อืม
ใช่แล้ว
พิการแล้วค่ะ
เป็นผลที่สำคัญจริง
ก็เดี๋ยว อย่างที่บอกบางทีนะเรานั่งทำงานออฟฟิศบ่อยๆบางอย่างเรามีความผิดปกติแต่เราไม่รู้ตัว
อืม
ๆครับ
เพราะนั้นควรจะเช็คนะครับโอ
จริง ค่ะ
อืม
เคนะอ่ะท่าต่อไปนะครับ
นี่อีกครับผม
จะเป็นกลุ่มคนละด้านกันนะครับเอ่อเริ่มต้นเหมือนกันก็คือว่ายื่นมือออกไปทางด้านข้างอย่างนี้นะครับเสร็จ
ครับ
ค่ะ
แล้วเอานิ้วโป้งลงกำมือแต่ทำฝั่งตรงหน้าคือเงาหงายมือ
ครับ
หงาย
ขึ้นแล้วกระดกข้อมืออย่างนี้
อืม
อ
ครับผม
นะครับก็จะตึงร้าวอย่างนี้นะครับ
ืม
ครับ
นับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
อืมหก
หกเจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้านะครับมาดูข้าง
อืม
ครับ
ซ้ายเนาะ
ข้างซ้ายเหมือนกัน
ซึ่งข้างซ้ายทำเหมือนกัน
ใช่คุณมดก็จะเริ่มตื่นเต้นอ่านะครับหนึ่ง
ครับ
สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้าครับ
โอ้
ครับ
โอเค
โห
โอ้โหดูเบาขึ้นเยอะเลยไหมมด
นะครับ
ข้างซ้ายดีเชียว
<laughs> ครับ
ข้างซ้ายดีเชียวนะอื
ค่ะ เออ
ครับนะครับอันนี้ก็คือท่า
มน่าสนใจมากๆ ครับ
ท่าที่
ค่ะ
ผม
แนะนำนะครับในเรื่องของกลุ่มคนที่ทำงานออฟฟิศนะครับน่าจะลอง
ครับ
ค่ะ
ทำดูนะครับ
ครับเอาละครับก็ต้องขอบคุณมากนะครับสำหรับนางแบบของเรานะครับน้องมดวันนี้นะครับแล้วก็คุณฮอนด้วยนะครับ
ค่ะ
ครับ
ต้องขอขอบคุณมากๆและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านผู้ชมจะได้รับประโยชน์นะครับจากการออกกำลังกายสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวกลับ
ครับ
ค่ะ
มาพบกับช่วงผลิตภัณฑ์ที่น่าสนใจของเราต่อไปครับ
ค่ะ
ได้ครับ